หวัดดีครับผมผม T S C นะครับผม ณขณะนี้นะฮะ นี่นะฮะอาจารย์นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อนะฮะ นี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับผม ช่วงเย็นๆเนี่ย เลิกงานมานะหากับข้าวสำเร็จรูปไม่ได้นะมาที่นี่เลย นี่นะฮะเดี๋ยวนี่ก่อนเอา เอาตรงลูกชิ้นเนื้อก่อนนะฮะมีทั้งเนื้อแล้วก็อะไรนะ
เนื้อ เนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆเลยนะฮะ
เอ็นหมูวันนี้ไส้กรอกหมดแล้ว
อืมไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
บาทจาน
น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะมีผักแถมให้ด้วย นี่แล้วขยับเข้ามานี่ใกล้ๆเลย
มีเป็ดมีเป็ดสุดเด็ด
นี่ผมกินแล้วรับรองว่า เด็ด นี่นะฮะเป็ดทอดสมุนไพรนะครับผมจัดไป มื้อเย็นๆนี้หรือจะเอาไปเป็นกับแก้มนี่มาเลยนะฮะ นี่นะฮะชิ้นละยี่สิบห้าบาทไม่แพงนะครับผมเพื่อนๆนี่นะฮะตูดสิบบาท เอาละครับผม ช้าหมดไม่รู้นะครับร้านเขาขายหมดทุกวันนะครับผมแล้วก็ร้านอื่นๆก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับผม โอ้ยเอาวันนี้เอาแค่สองร้านก่อนแล้วนะ โอเคนะอาจารย์
ขอบคุณครับ
นี่นะเดี๋ยวผมแท็กอาจารย์เลยนี่ดูหน้าพ่อค้า อาจารย์เฟิร์สของเรานั่นเอง นี่ สุดจริงเรื่องปิ้งย่าง <laughs> ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย